สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทางช่องดูดีๆมีฮี Channel ก็ วันนี้ก็มีข้อมูลเลขเด่นบนล่างมาฝากนะครับผม เลขเด่นบนล่างมาฝาก งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ เข้าเก้าบนนะครับ เก้าบนครับผม ที่มาที่ไปของตัวเลข ได้มาแบบไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับผม มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆ สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ สูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม ก็เตือนทุกครั้งนะครับ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ เลขดับแต้มรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่ หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ให้ดับไว้อยู่ที่แต้มแปดนะครับผม เรามาดูที่มาที่ไปของเลขดับแต้มรวมสามตัวบนแต้มแปดแต้มนี้นะครับผมแล้วก็ยังเป็นเลขเด่นในสูตรเดียวกันนะครับ ว่าวิธีคิดคำนวณแบบไหนได้มาอย่างไรนะครับผม ก็นี้เลยนะครับก็นี้เลยเรามาดูของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับก่อนที่จะ มาถึงงวดปัจจุบันนะครับผม อันนี้เลยครับผมได้เก้านะครับได้เก้าศูนย์นะครับหลักการวิธีคิดคำนวณก็ดูตามนี้นะครับผมงวดก่อนหน้านะครับ รางวัลที่หนึ่งออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งออกเก้าสี่สองครั้งที่สองออกศูนย์หกหนึ่ง เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าเลขสามตัวครั้งที่สามนะครับ ออกห้าศูนย์เก้านะครับ ครั้งที่สี่ออกสี่แปดห้านะครับผมหลักการวิธีคิดคำนวณเราก็มาดูหลักสิบ หน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผม ศูนย์บวกเก้าเราก็จะได้เก้า เรานำเก้าตัวนี้มาบวกหนึ่งของที่นะครับผมเราก็จะได้ศูนย์นะครับผม เลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่สิบเจ็ด เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าบวกลบคูณหารออกมาแล้วได้เก้าศูนย์นะครับผม ตัวนี้ยังเป็นแต้มดับด้วยนะครับสูตรนี้เคยลงให้นะครับผมสูตรนี้เคยลงให้ แล้วก็สูตรนี้ก็จะมีแต้มดับอยู่ แปดกับศูนย์นะครับแปดกับศูนย์นะครับสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ดเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้แปดกับศูนย์ก็ แต้มดับก็ดับผ่านทั้งสองสูตรนะครับผม ดับผ่านทั้ง ศูนย์และก็แปดนะครับเลขเด่นตัวนี้ก็มาเข้าที่ หลักสิบบนนะครับหลักสิบบน ต่อไปจะเป็นงวดของวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเรามาดูหลักการวิธีคิดคำนวณกันนะครับผม ก็นี่เลยนี่เลยนะครับ เลขท้ายหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผม เลขท้ายหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยคือแปดหลักสิบคือหนึ่งหลักหน่วยคือหกนะครับ เราก็เอาทั้งสองหลักนี้นะครับบวกรวมกันนะครับหนึ่งบวกหกเราก็จะได้เจ็ดนะครับผม เราได้แล้วนะครับเด่นบนล่างตัวแรกคือเจ็ดนะครับส่วนมากมาบนนะครับสูตรนี้ นานทีนานนานทีจะไปล่างนะครับ เอาหนึ่งเอาเจ็ดบวกหนึ่งของที่เราก็จะได้แปดนะครับสำหรับแปดตัวนี้คือเลขดับแต้มนะครับผม สูตรนี้เดินมาแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดงวดนะครับก็หลุดอยู่หนึ่ง หนึ่งงวดนะครับ สำหรับแต้มดับรวมสามตัวบนหลุดอยู่หนึ่งงวด สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะครับผม เจ็ด แปด ตัวไหนจะมาบนมาล่างนะครับประจำงวดวันที่สาม วันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราก็มารอลุ้นไปพร้อมกันกันนะครับผมสำหรับเลขดับแต้มรวมสามตัวบน ก็คือแปดนะครับ ในสูตรนี้จะมีอยู่ในในในนี้จะมีดับแต้มอยู่สองตัวนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าก็คือแปดทั้งสองสูตรนะครับทั้งสองสูตรเลยครับ งวดนี้ผมจึงมั่นใจนะครับผมจึงมั่นใจว่า แปด ดับแต้มรวมสามตัวบนเอาอยู่แน่นอนนะครับมันชนกันสองสูตรนะครับผม ก็คือแต้มนี้เลยนะครับใครไม่รู้จากแต้มดับรวมสามตัวบนนะครับว่าคือ เป็นแบบไหนได้อะไรยังครับผมก็คือนี่เลยนะครับถ้าตรงตามนี้นะครับผมถ้า ยังไงมันชนกับเลขเด่นเพื่อนๆนะครับก็ให้คงเด่นไว้นะครับแต่ให้ซื้อน้อยลงนะครับผมอย่าหนักมากนะครับสำหรับแต้มแปดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็บวกกันแล้วได้อะไรให้มันตกเลขแปดนะครับก็คือแต้มดับรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ทีนี้เรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับผมดับผ่านเอาอยู่ ก็คือสูตรนี้นะครับ เราสูตรนี้เราจะใช้ สามตัวบนบวกแต้มรวมกันก่อนนะครับ สามบวกศูนย์ได้สามนะครับสามบวกแปด ได้หนึ่งนะครับเราก็พักพักเอาไว้ก่อนนะครับผมสเต็ปที่สองเราก็เอาสามตัวบนบวกร้อยพวงมาลัยนะครับผม สามบวกศูนย์ได้สาม ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวก สามได้หนึ่งนะครับผมสเต็ปต่อไปเราก็เอาผลของทั้งสองสูตรนะครับบวกรวมกันนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สองนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สองก็คือแต้มดับรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่สิบเจ็ดเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ปรากฏว่า งวดต่อมาสามตัวบนออก ห้า เก้า เจ็ดบวกแต้มรวมแล้วได้แต้มหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือดับผ่านนะครับผมดับผ่าน ทีนี้เรามาดูประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับว่าบวกลบคูณหารแล้วจะได้แต้มดับรวมสามตัวบนแต้มอะไรนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่งนะครับพักเอาไว้ก่อนนะครับผมสเต็ปต่อไปบวกร้อยพวงมาลัยนะครับผม ห้าบวกเก้าได้สี่ เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์นะครับ เราก็นำศูนย์มาบวกกับหนึ่งนะครับผมก็จะได้หนึ่งนะครับผม ก็บวกลบคูณหารออกมาแล้วนะครับได้แต้มดับรวมสามตัวบนประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือแต้มหนึ่งนะครับผม คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับเพราะเพราะว่าแต้มหนึ่งออกสองงวดติดแล้วนะครับผม ออกสองงวดติดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาให้ดับแต้มสองนะครับผม งวดประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ดับแต้มหนึ่งคิดว่าน่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับผม น่าจะดับผ่านเอาอยู่อีกงวดนะครับก็ลงให้เพื่อนๆดูได้รู้ได้เห็นกันนะครับหลักการวิธีคิดคำนวณ มันก็ดับผ่านเอาอยู่จริงนะครับผมหลักการวิธีคิดคำนวณก็แบบนี้เลยนะครับ สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆก็ ให้ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกับคนเก่าเลยนะครับว่าวิธีคิดคำนวณคิดกันแบบไหนนะครับผม อันนี้เลขดับ สามตัวบนประจำวันนะครับประจำวันงวดที่ผ่านมาออกวันพฤหัสนะครับผม สามตัวบนออกห้า เก้า เจ็ดนะครับในนี้ไม่มีนะครับห้า เก้า เจ็ด ก็ขอย้ำเลยนะครับว่า เพื่อนๆมีเรียงเบอร์อยู่ในหวย เรียงเบอร์อยู่ในมือนะครับผม ถ้ามีนะครับก็เอานี้ไปเทียบวันพฤหัสดูนะครับผม เจ็ดปีนะครับเจ็ดปีกี่เดือนนะครับยังไม่ออกนะครับระหว่างศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง ห้า แปดนะครับไปกลับหกประตูนะครับให้เทียบเฉพาะ งวดที่ออกวันพฤหัสบดีเท่านั้นนะครับผม จะไม่มีนะครับในเลขพวกนี้นะครับผม ก็ทำสถิติย้อนหลังเจ็ดปีนะครับยังไม่หลุดนะครับผม อันนี้ก็ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยออกวันอังคารนะครับหวยออกวันอังคารนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะไม่หลายหางนะครับแต่ดับผ่านเอาอยู่ ดับผ่านมาแล้วเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีสองเดือนสามเดือนอะไรก็ประมาณนั้นนะครับยังไม่หลุดนะครับผมยังไม่หลุด อันนี้ก็เซฟไว้ได้เลยนะครับ ใครมีเรียงเบอร์อยู่ในมือนะครับให้ดูเฉพาะหวยที่ออกวันอังคารนะครับว่า เลขพวกนี้มีหลุด มีติดมาไหมนะครับสามตัวบนมีติดไหมครับก็ให้ไปเทียบดูเฉพาะวันอังคารนะครับผมใช้ได้ตลอดปีตลอดชาตินะครับผม จนกว่าเราจะเลิกลาในการเล่นหวยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมคิดสูตรขึ้นมานะครับผมคิดสูตรขึ้นมาเองนะครับผม อันนี้เลขดับสามตัวบนนะครับให้ดูที่หลักหน่วยนะครับ ประจำหลักหน่วยนะครับ งวดไหนที่หลักหน่วยออกเป็นเลขเจ็ดนะครับผมก็จะได้เลขดับสามตัวบนประมาณนี้นะครับ ก็ไปเทียบเรียงเบอร์ดูนะครับว่า เฉพาะหลักหน่วยนะครับงวดไหนที่ออก หลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดงวดต่อไปเลขพวกนี้จะไม่มาไม่มีให้เห็นประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นการคิดขึ้นมาเองนะครับสูตรผมเองนะครับผมไม่เคยไปคิดลอกเลียนแบบสูตรใครนะครับผมผมคิดค้นสูตรขึ้นมาเองนะครับผม เพื่อนๆก่อนจะนำสูตรนี้ไปใช้นะครับก็ให้ไปเทียบเรียงเบอร์ดูก่อนนะครับผม เอาเฉพาะงวดที่ออก หลักหน่วยนะครับ สมมติว่างวดที่ผ่านมาหลักหน่วยก็ออก งวดที่ผ่านมา หวยออก ห้าเก้าเจ็ดนะครับ หลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับผมหลักหน่วยก็คือเจ็ดประมาณนี้นะครับ อันนี้เลขดับรวม อันนี้เลขดับสามตัวบนไปกลับนะครับหกประตูนะครับ สถิติย้อนหลังหนึ่งร้อยสามสิบเก้างวดติดๆยังไม่หลุดนะครับอันนี้สำหรับดับตรงๆเท่านั้นนะครับดับตรงๆนะครับผมตัวกลับไม่เกี่ยวนะครับผม อันนี้เพื่อนๆจะมองเห็นไหมสี่ห้าศูนย์นะครับไปกลับหกประตูนะครับสี่ห้าศูนย์ ก็ ห้าหกเจ็ดแปดหางนะครับผมแปดหางนะครับ เอออันนี้ก็คือเลขเด่นบนเท่านั้นนะครับถ้าลงล่างถือว่าผิดงวดที่ผ่านมาก็เข้าเก้านะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ทำออกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงภาพ ให้ใหม่นะครับถ้าถ้าใครใจร้อนนะครับก็เอานี้ไปดูไปกอดไว้ก่อนนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เน้นอยู่ที่ศูนย์ สาม หกนะครับศูนย์ สาม หก ห้ากับแปดเป็นม้ามืดเป็นตัวรองนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับยังไม่ แน่ใจเท่าไหร่นะครับก็เอาโชค หยิบตัวที่ มันเด่นสุดๆมาให้นะครับก็คือเลขดับสองตัวบนนะครับไปกลับนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็เซฟเอาไว้นะครับฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ